ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ จ้า
โอ้ย สาวน้ำยืนว่าแต่เห็นหน้าหลายปีแล้ว
ค่ะ โดนแล้วเนาะพ่อตั้งตั้งแต่
เนาะ เป็นจั่งใด
เพิ่น
ธุรกิจการงาน
กะซุมื้อนี้วงการวงการมันเปลี่ยนอะค่ะแม่
เปลี่ยนไปเนาะ
เปลี่ยนไป
มันดีบ่
วิทยุ วิท
มันดีบ่บัดนี้ อันอัน
วงวิทยุบ่คือเก่ากันนี่แล้วแม่เอ้ย
เออ เออเออมีตั้งแต่เฮ็ดอันนี้
มาเฮ็ดคลิปนี่แล้ว
เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนี้แม่นบ่
จ้ะ ก็จังว่าหนูเข้ามานี่ประมาณสิบมื้อแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้
อืม
เอาของมาฝากมาตอนแม่เลยค่ะ
เอาขอบคุณขอบคุณสาวน้ำยืนเด้อ
ค่ะเอากระเช้ามาฝากแม่ จ้ะค่ะ
มื้อนี้มีโอกาสได้พ้อหน้าพ้อตาคุณนายแม่หัวตาอันเห็นหลายปีแล้วเด้ค่ะ พี่น้องบ่เห็นเลา
จ้ะ
แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปคือว่าล่ะ
เอากระโดดละ
YouTube เนาะ
แม่นค่ะแม่
เอาเอาขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ
ก็มีก็มีแต่น้องฝากเพลงเนาะตะกี้นั่น
ค่ะค่ะแม่นแม่น
ตั้งแต่เพิ่นอยู่เยอรมันพู้น
โอ
หนูก็
้ เดี๋ยวนี้เจ้าก็อยู่นี่อุบลนี่บ่
หนูก็อยู่อุบลค่ะแม่
บ้านอยู่ไสหม้องใด
บ้านอยู่อยู่ในเมืองอุบล
เมืองอุบลเลย
ค่ะ แต่ว่าพ่อแม่น่ะอยู่อำเภอน้ำยืน
เป็นดีเจบ่ค่อยบ่ค่อยได้อันนี้ปานใด
บ่ค่อยได้ออกมา
มันก็สมัยนี้เนาะสมัยนี้มีแต่ YouTube อย่างเดียว
เพิ่งออกมาจากห้องส่งคนก็ตกใจ เอ้าเจ้าเป็นดีเจอยู่ดีๆ
<laughs>
เจ้าคือออกมาเลาะนำหมอลำ
เออเออ
แต่ว่าก่อนหนูมาเลาะหมอลำนี่คือหนูไปถ่ายคลิปเกษตรลองเบิง
โอ้
ถ่ายหลายแม่เป็นปีผู้ติดตามแสนกว่าแต่ว่ายอดวิวมันบ่ไป
บ่
ค่ะ แต่ว่าบัดตานี้พอมาพ้อโจมื้อนั้นมื้อมาศาลแม่คันนี่มื้อแรกนะกับน้อง
อืม มื้อวานนี้เดะล่ะ
บ่ค่ะมื้อ
โอ้ช่วงแรกช่วงแรก
มื้อแรกบัดมื้อวันที่สิบสาม
ค่ะ
กะขออนุญาตน้องว่าน้องอันเฮ็ดเอื้อยสามารถถ่ายคลิปเฮ็ด YouTube อิหยังได้ตามสบายว่าซั่นโจว่า
ได้บ่เป็นหยัง
อู้ยขอบคุณหลายๆแม่จ้ะ
อันนี้เป็นอ่าอันนี้ที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิทธิของเรา
จ้ะ
แต่ว่าบางอย่างเราก็อย่าไปก้าวก่ายกัน แค่นั้นล่ะ อันนี้เราถ่ายได้สบายของเราส่วนตัว
ค่ะ โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ค่ะขอบคุณหลายๆ
เออ แต่ว่าอันบางอย่างเราก็จั่งค่อยเลือกเบิ่งล่ะว่าอันใดมันเป็นตาเฮ็ดหรือบ่เป็นตาถ่ายจั่งซี้
จ้ะ
เพิ่นก็มีกฎกติกาของเพิ่น
จ้ะ
คือใน YouTube เนี่ย เขามีกฎกติกาให้เราหลายอย่างเราก็เบิ่งเอาล่ะว่ากฎกติกาคืออะไรมั่ง
ค่ะแม่
คุณแม่ก็มาจั่งซี้ล่ะมานำตลอด มานำลูกนำเต้า
หนูเห็นอยู่อยู่ในรถแต่ว่าบ่กล้าเข้ามาหา
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังทักทาย
เพราะว่าย้านรบกวนจ้ะ
ค่ะบ่เป็นหยังแม่ก็นั่งอยู่นี่ล่ะผู้ใดมาก็มาคิดฮอดคุณแม่ก็มามาหา
จ้ะ ค่ะแม่ค่ะ
ก็มาคุยมาจาแล้วก็จักหน่อยเดี๋ยวตีหนึ่งตีสองแม่ก็นอนอยู่นี่ล่ะสมัยแต่กี้ยังบ่ทันได้มีแฟนคลับยังไม่เยอะ
ค่ะแม่ โอ้แต่ก็สุดยอดลำเพลินอยู่ค่ะแม่จ้ะ
แต่ว่าก็ของเรามันก็มาเรื่อยๆก็ก็บ่ได้ว่าล่มว่าจมเด้คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงที่อ่าคุณแม่ทำกับคุณพ่อสงกรานต์
ค่ะแม่ ค่ะแม่ ค่ะ
ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ฮอตถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ดังระเบิดเถิดเทิงก็พอไปได้อย่างเงี้ย
ค่ะแม่
คือเฮาก็บ่ได้ว่าล่มบ่ได้ว่าเหลวอิหยังก็คือไปเรื่อยๆแต่ช่วงหมู่แม่เฮ็ดน่ะก็คือหนึ่ง
ค่ะ
อ่ามันมันเปรียบเสมือนกับทุกมื้อนี่โลกโซเชียล
ค่ะ
พอดีพอดีคุณแม่ก็หนุ่มโจให้บริหารให้หนุ่มโจเป็นคนบริหาร
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็ยังเป็นหัวหน้าคือเก่า
ค่ะแม่
ทุกอย่างให้หนุ่มโจบริหารบัดนี้เราก็บริหารได้หมายถึงว่าช่วงนี้เราเก่งแล้วคือหนึ่งเขามาทำ YouTube ไงเขามาจากต่างประเทศแล้วเขาก็มาทำ
จ้ะ
YouTube
ค่ะ
บัดนี้เราก็เฮ็ดเป็นเราก็เก่งเราก็ตะกี้เราก็บ่ทันเก่งดอก
ค่ะแม่
เรามาเฮ็ดใหม่ๆแต่ตะกี้อันผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ก็ว่าโอ๊ยไปขี่กระทายไปแยวกระทายไปหันไปนี่กระทายจะมาทายอีหยังตะกี้นะแต่เราเฮ็ดใหม่ๆมันใส่เราเด้บ่ว่าสิเป็นผู้ใด
แม่นค่ะแม่ ค่ะ จ้ะ
มันใส่เราว่าเราทายจอกหลอกแจกแหลกเอาไปเอามาเดี๋ยวนี้นางมาอันดับหนึ่งเลยจ้ะ
<chuckles>
นางทำได้นางมาอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
ค่ะนางก็เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้นางก็เก่งคือกันการทำ
ค่ะ
YouTube อ่ะนางจะรู้หมดแล้วก็สร้างรายสร้างรายได้เยอะเลยอ่ะ
อืม ค่ะแม่
เนี่ยนางนางทำได้เพราะว่าหนึ่งลูกน้องเขามา นางก็เฮ็ดให้ลูกน้องให้ลูกน้องมี YouTube อ่ามาถ่ายนำกันนี่สร้างคอนเทนต์สร้างนู่นนี่นั่นให้เฮาได้เป็นให้เฮาได้เป็นมือ
ค่ะ
YouTube ที่ว่าโอเคเอาค่ะ
ค่ะ
ให้เฮาได้เป็นมือ YouTube ตั้งแต่แม่นี่แม่ก็เฮ็ดบ่เป็นที่แรกแม่ก็นุ่มโจกับแล้วก็เฮ็ดให้แม่ช่องครัวลำเพลินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็เลยทำทุกวันนี้แหละช่วงว่างอ่าอ่าสี่ห้าเดือนขึ้นหลังนั่นก็ถือเขาบอกไปบอกไปโอ้หลายเดือนเด้แม่ก็ถ่ายบ่ได้เพิ่นไปติดลิขสิทธิ์อีหยังหมูมันก็มีอยู่หั่นล่ะบัดบัดนี้แม่ก็เลยมาหัวแต่กู้คืนมาได้เด้นี่กู้คืนมาได้บาง
ค่ะค่ะ ค่ะแม่
สองสามเดือนนี่แม่จังมาถ่ายเด้เดี๋ยวนี้
อืมค่ะ
ก็เลยรายได้ก็พอได้ค่าหมาค่าผู้นั่นล่ะ
ก็ ก็จั่งว่าว่าหั้นน้องโจบอกว่า อ่า เอื้อยถ่ายโลด มันเป็นรายได้ตัวเอื้อยว่าซั้น เพราะว่าเข้าใจซุมื้อนี้เพิ่นว่า โอ๊ย จั่งแม่นดีหลายแม่ขาขอบคุณหลาย
อ่า บัดนี้อะพวกเห็นบ่อั่นหมู่บ้านเจ้าไปบ่
ไปค่ะแม่
เออหมู่บ้านนี่เจ้าอยู่ไสตรงใด
อั่น เข้าไปบ่ได้
เข้าไปไม่ได้ขนาดคุณแม่น่ะอยู่ข้างในน่ะเอา
หนูเลย
จะเดินออกมาก็เดินไม่ได้
เบียดเข้าไปบ่ได้เลยค่ะแม่หนูอยู่วงรอบนอกไงคะ
เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด บ่เคยมีในประวัติเลยไม่เคยมีในประวัติที่เราทำ
ขนคิงลุกแม่
ตั้งแต่เราทำ YouTube มานี่ไม่เคยมีในประวัติที่ว่าคนจะมาถ่ายแล้วก็นักข่าวก็มีมาด้วย
จ้ะ ค่ะแม่น
นักข่าวแล้วก็เอ่อฝ่ายยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์นี่หลายๆแม่ก็เอาเขาก็ได้มาสัมภาษณ์นำอยู่ตอนแม่มามาใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะแม่
แล้วก็นุ่มโจก็มาที่หลังบัดนี้
จ้ะ
โอ้โอ้ยแม่ละดีใจจะว่าน้ำตาตกในน้ำตาไหลทั้งในพุ่นล่ะสะออนหลายสะออนหลาย
ดีใจนำคือกันแม่แม่นค่ะแม่คะ
สะออนบ่เคยมีในประวัติหรอกอะที่ที่เพิ่นน่ะจับตอนจับปิงปองนั่นโอ้ยคนเฮว่าซั่นคนสะออน
เนาะ แม่จ้ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะเฮาก็เบิ่งไปล่ะหาเที่ยงวดนี้คันเป็นงวดนี้พี่น้องพี่น้องทั่วโลกบ่แม่นทั่วประเทศเด้ทั่วโลกเด้
ค่ะแม่ ทั่วโลกอีหลีค่ะ
คนต่างประเทศเขายังรู้เลยอ่ะเขาก็เขาดู
ค่ะ
YouTube นี่ไง
ค่ะ
เขาเบิ่งแล้วเขาก็สิ ติดตามเด้บัดนี้ติดตามอ่าช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพ
ครัวลำเพลินค่ะ
แล้วก็ช่องหลายๆช่องที่อยู่ในสังกัดกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะแม่
แล้วก็ อ่าข้าเจ้าเคยเคยได้เบิ่งงวดวังหันวันที่สิบสาม ได้สูกได้หมานน้ำนองน้องอุ๋งอิงเนาะ
ค่ะ เขาเจ้าก็ตามอย่างใหญ่
บัดนี้ งวดนี้เฮาก็ไปร่ำถวาย
ค่ะ
คือเอารถแห่ไปร่ำไปถวายเมื่อวานนี้คนก็เลยหูจักบัดนี้คนก็ได้ดู YouTube ได้ดู YouTube แล้วคนก็มารอ
ค่ะแม่
รอบักหลา จนว่าโอ้โอ้โอ้แม่หมู่บ้านแม่จนว่าเมื่อยฮ้อนหลาย ฮ้อนคนแออัด
หลายอีหลีแม่ หลายอีหลีแม่ดีใจเนาะแม่เนาะแบบแม่น
ไม่มีในประวัติ หลายหลายประวัติการเลยล่ะ
เหมือน
โดยโดยที่ว่าบ่เคยมีน่ะ
ค่ะ
เนาะบัดนี้นักข่าวนักข่าวเขาก็ได้ยิน
จ้ะ โอ้ จะเปิดวงแล้ว
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
จ้ะ ค่ะ
เดี๋ยวอ่ะเขาเปิดวงเดี๋ยวเจ้าก็ไปถ่ายข้างนอกก็ได้ว่าเป็นหยัง
จ้ะแม่ขอบคุณหลายๆจั่งใดก็เอาให้แม่อวยพรให้แหน่ค่ะสำหรับการเฮ็ดคลิปค่ะ
ค่ะ เอา เอา อ่าของอันอ่า
จ้ะ
น้ำยืนเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวหลา แม่กะ ขอขอบคุณที่ว่าลูกสาวเอาอ่า อ่าแนวมาตอน ว่าเป็นหยังดอกแล้วแม่ก็ขออวยพรให้สาวน้ำยืนแล้วก็ผู้ครูครูข้องนี่ล่ะให้มีความสุขความเจริญไปใส่มาใส่กะขอให้สุขภาพแข็งแรงให้คุณพารักษาเทวดาคุ้มครอง
ค่ะ จ้ะ
ธุรกิจการงานให้เจริญเจริญเจริญยิ่งยิ่งเด้อลูกเด้อเอา
สาธุค่ะแม่
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอ่าทำทุกอย่างให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็
สา ธุ
YouTube ก็ให้มันหมานเด้อลูกเด้อเอา
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่
อยู่รอดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อลูกเด้อเอาสา
จ้ะ จ้ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่
ธุ
ขอบคุณค่ะ
จ้าไป
จ้ะ เพิ่นจะเปิดวง
ถ่าย